นี่ผู้ให้ทางกาย เดินจงกรมยืนภาวนา นั่งสมาธิ เรียกว่าให้ทางกาย จะได้กายทิพย์ กายทิพย์ สดสวยงดงามดี ให้ธรรมวาจา เปล่งวาจาว่า อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน ประจำชีวิต ไม่เลิกละ ผู้ให้ธรรมวาจาจะได้วาจาทิพย์ไพเราะเพราะพิง ทุกหลักทุกอย่างเสียงกังวาน เพราะ การให้ นั่นแหละ ผู้ทานทางใจ ใจนั้น มีพุทโธธัมโมสังโฆประจำใจ ไม่เลิกละน้อมอพุทโธธัมโมสังโฆ มาฝังไว้ที่ใจ น้อมใจ เป็นดอกไม้บูชา ละพุทธธรรมสงฆ์เอาบุญ จะได้ใจสิบใจเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้ดี นั่นแหละใจพ้นจากความวิบัติหยาบช้าละมก กลายขึ้นไปเป็นใจปราชญ์ชาติเมธีใจดี อันนี้ผู้ให้ทางกายกราบไหว้ ผู้ให้ทำวาจาว่าอาหังสวากขาโตสิปโน ผู้ให้ทางใจน้อมนึกพุทโธธัมโมสังโฆที่ใจ นี่แหละรวมหมดทั้งสาม ถามทวาร ทางสามสมบัตินี้เป็นดอกไม้อันเอก สำหรับเราได้มาแล้วมีแล้วจะไม่ให้มันเป็นโมฆะจะให้มันแก่เจ็บตายถึงเสียเปล่า น้อมบูชา พระพุทธธรรมสงฆ์เอาบุญ นี่แหละจะได้กายทิพย์วาจาไพเราะเพราะพิงเสียงกังวาน ได้ใจทิพย์ใจเป็นปราชญ์ใจฉลาด มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นทางนั้น นั่นแหละอำนาจให้บูชาพระพุทธธรรมสงฆ์เอาบุญ จึงให้นามว่าทานังเทติ ข้อที่หนึ่งทานังซึ่งทาน ทานของภายนอก เข้าของเงินทองลาภยศสรรเสริญสุขทุกอย่าง ตามได้ตามมี เสร็จแล้วก็ทานของภายในทานกาย ทานวาจาทานใจ เป็นดอกไม้เอกบูชาพระพุทธธรรมสงฆ์เอาบุญ นี่แหละ จึงได้ชื่อว่าเทติ เทติแปลว่าการให้ คนใดให้คนนั้นชนะคนใดละคนนั้นรวย ชนะอะไร ชนะทุกข์ ทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เก็บทุกข์ตายก็เป็นผู้ชนะ ชนะข้อเข็นเวรร้าย บาปกรรมสวดสารมกทั้งปวงก็ชนะ ผู้ให้ ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้งสั่งตวงเอาเปรียบรัดได้ มีแต่ปราศัยพ่ายแพ้ ผู้ให้ นั่นแหละ เป็นผู้ชนะ ชนะทุกโทษภัยน้อยใหญ่ในวัฏสงสาร นั่นชนะ ทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือน ผู้ละแปลว่าเป็นผู้รวย รวยอะไร รวย บุญรวยกุศลรวยมรรครวยผลพ้นทุกข์ในโลกสงสาร มีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า นี่แหละ ขึ้นสมบัติทุกข์ใดๆนั้น ไม่มีแก่ผู้ให้ เป็นผู้ชนะหมดเสียสิ้น นี่ข้อสำคัญ จึงได้ว่าทานังเทติ ทานังซึ่งทานเทติวการให้ อันนี้เป็นของวิเศษแท้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระองค์เจ้าก็เป็นผู้ บำเพ็ญทานังเทติ จบสิ้นทุกพระพุทธเจ้า แล้วจึงได้ตรัสรู้ ทุกสมุทัยโลดมรรค เพราะการให้ แลกเปลี่ยนซึ่งอริยทรัพย์ คือบุญกุศลคุณงามความดี มาไว้เป็นสมบัติปัจจัยของตน เป็นเครื่องเชิดชูจิตใจ ให้ก้าวหน้าสูงส่ง ไปเสมอ ตราบเท่าจนได้ บรรลุ วิมุตติวิโมกข์ธรรมอันยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นที่ใจ นั่นแหละ เพราะการให้อันนี้ข้อสำคัญ จงชนะตนเสมอ ผู้จะให้ได้ต้องเป็นผู้ชนะตน นั่นแหละชนะโดยการทำคุณงามความดีได้ จะเป็นผู้เลิศประเสริฐแท้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้เดินตามรอยเท้าของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อเดินตามรอยเท้าแล้วจะไปไหนเล่า แวะซ้ายแวะขวาลงล้างไม่มี มีแต่กลองไปสู่ สันติสุขความพ้นทุกข์คือพระนิพพานอันนั้นเป็นเป้าหมาย เป็นสมบัติปัจจัยเลิศล้ำ เป็นเป้าหมายของผู้ให้ ผู้บำเพ็ญคุณงามความดีเกิดขึ้นทุกเมื่อ นี่แหละ จงเป็นผู้ให้ อย่าได้ละเลิกอย่าได้ลดละ ให้เสมอ มันจึงเป็นไป อย่าผู้ย่อท้อใจ ต้องยกจิตใจขึ้นสู่ ของดีคือพุทโธธัมโมสังโฆ ยกจิตใจขึ้นสู่ บุญกุศลคืองามความดี พร้อมเพรียงอยู่ทุกเมื่อ เป็นผู้ชนะ เป็นผู้ให้ พร้อมอย่างนั้นและเป็นผู้ชนะตนเสมอ ก็พลอยที่จะเป็นไป ผลสุดท้ายก็ล่วงลงล่วงลงล่วงล้นทุกไปเสียได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะมากีดขวางให้คล้องคาอยู่ได้ นี่แหละข้อสำคัญ ข้อที่สอง ทานังสักกโสปานัง เมื่อเราบำเพ็ญแล้ว เป็นบันไดแก้วบันไดทองรองรับบุคคลผู้เป็นเจ้าของ มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเบื้องหน้า สวรรค์มนุษย์โลก สวรรค์เทวโลกสวรรค์พรหมโลก สวรรค์เยี่ยมคือพระนิพพาน เป็นที่ไป จอดยั่งยึดโย สถานเยี่ยมคือพระนิพพานนั้น นี่แหละ เพราะผลทานส่งผลให้ ข้อที่สามทานังสกโสปปัง ผลทานการกุศลทำแล้วไม่เลิกละ ชีวิตเป็นแดนไม่เลิกละ เพราะเห็นชอบว่า เป็นบุญเป็นกุศลพาพ้นทุกข์นอกนั้นไม่มี จะปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ และคุณสารสมบัติใดนั้น ก็สำเร็จเพราะ บุญกุศลทั้งนั้น นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีสิ่งใด ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลอุดหนุน ให้พ้นทุกข์ได้ นั่นแหละ อันบุคคลผู้ให้ทานังสักโสปปังปาปังไปว่าบาป ยังบาปทั้งหลาย เกิดขึ้นแล้วเผาผลาญให้เลิกลานเล่าร้อน ตำหน้าตำตาอับอายขายหน้ากลางโลก ไม่ได้ตามใจหมายทั้งหมด ทีนี้เมื่อเรา บำเพ็ญทาน สะสมบุญให้เกิดขึ้น บุญนั้นก็ย่อมชนะเสียซึ่งบาป เพราะบุญนั้นมีกำลังมากกล้าแข็งกว่าบาป บาปนั้นมีกำลังอ่อนสู้บุญไม่ได้ อันนี้ข้อสำคัญ บาปนั้นถึงว่า มันจะมีฤทธิ์เดชเลิศประเสริฐทุกโขปาปะเสาจโย การสะสมซึ่งบาปนั้นนำมาซึ่งความทุกข์เร่าร้อน แต่เมื่อเราสะสมบุญให้เกิดมีแล้วบุญนั้นย่อมกำจัดให้หมดเสียสิ้นไม่เหลือเศษอยู่ได้ เปรียบเหมือนกันกับไฟ บาปเหมือนกันกับไฟเป็นของร้อน ไฟนั้น ไม่มีอคติธรรมทั้งนั้น เจ้าของและไม่ใช่เจ้าของมันก็ไม่ทั้งนั้น สมบัติปัจจัยของเจ้าของไม่หมด เป็นของดี ไม่มีอคติทั้งนั้นกงไปกงมา แต่แล้วเมื่อเราสะสมบุญเกิดขึ้น บุญนั้นย่อมกำจัดให้ขาดไปหมดไปเสียสิ้น นั่นแหละจะปรารถนาใด ก็สำเร็จดังใจหมาย เพราะบุญมีแล้วเปรียบเหมือนกันกับเราที่ มีเงินทองเข้าของอยู่ในกระเป๋าเต็มแล้วจะไปค้าขายหงายมือกินหรือไปไหนก็ได้ตามชอบพอใจเพราะเงิน นี่แหละตัดทุกข์ตัดความขัดข้องได้ทุกอย่าง ได้แหละบุญเปรียบเหมือนกันกับน้ำ เป็นของเย็นขาวใสสะอาด เราจะอาบและกินบริโภคก็ อ่อนโยนสบายร่าเริงบันเทิงใจดี อันนี้สันใด บาปจะมีกำลังเรี่ยวแรงแข็งแรงต่อต้าน ทำลายให้ย่อยยับอย่างไรก็ตามเถอะ เมื่อเราเทกบุญลงไปนั้น คือน้ำเปรียบแม่น้ำ สะสมบุญให้เกิดพร้อม ไฟนั่นก็คือบาปเป็นของร้อนสกปรกก็พลอยที่จะหมดไปสิ้นไปได้ดับ ไม่มีเสียโดยบัญญัติ เป็นอสังขตธรรมอสังขตธาตุ อสังขตปัจจัย ไม่มีเหตุปัจจัยน้อยใหญ่ จะมาก่อกวนลำควรให้เป็นทุกข์อีก เพราะเราทำลายด้วยการสะสมบุญ อันนี้ข้อสำคัญจงเข้าใจ เข้าใจแล้วจงสะสมไว้ให้มาก บวชมานี่45 ปี 16ก็พิจารณาแล้ว มีแต่บุญเท่านั้นช่วยเหลือเกื้อกูล อุดหนุนให้ ล่วงพ้นผ่านทุกข์ไปได้นอกนั้นไม่มี อันนี้ข้อสำคัญนะ ข้อที่สี่ ทานังโหตุหาลิกัง กำจัดเสียซึ่งความยากไร้เข็ญใจและทรัพย์อปัญญา อย่างในชาตินี้ เสวยวิบากความทุกข์ยากไร้อยู่ในชาตินี้ ผู้สะสมแล้วถึงทานนั่น ก็กำจัดหมดเสียสิ้นความยากไร้เข็ญใจนั้นหมดไม่มี เป็นเสียแล้วเลยบัญญัติ หมดเสี้ยน นั่นแหละ ต่อไปโลกหน้าไม่มีหมดสิ่งที่ก่อเกิดเรากำเนิด เลี่ยงทุกข์นั้นไม่มี เพราะทำลายด้วย บุญกุศลทานศีลภาวนาแล้วอันนี้ข้อสำคัญ และข้อที่ห้าทานังพุทธานาโคจลัง ขึ้นชื่อว่าทานการกุศลบุคคลให้แล้ว ไม่ขาดวันคืนปีเดือนสะสมอยู่เป็นนิจเอาชีวิตเป็นแดน ทั้งภายในภายนอก ต่อเนื่องเหมือนลูกโซ่ไม่ขาดสาย ให้ภายในภายนอกไม่เลิกละ เอาชีวิตเป็นแดน เป็นที่ดำเนินสรรเสริญแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เป็นอดีตล่วงมาแล้ว อนาคตยังไม่มาถึงข้างหน้าโน้น ปัจจุบันอยู่นี่นั้น ก็สำเร็จเพราะทานนามัยวุญสำเร็จการให้ทานทั้งนั้นนอกนั้นไม่มี นี่แหละข้อสำคัญ จงตั้งใจสะสมให้พร้อมเสมออานิสงส์ผลรายได้มีห้าข้อ การให้ทานนั้น นั่นแหละจงปลูกศรัทธาความเชื่อ ปราศรัทธาความเลื่อมใสใคร่ในธรรม มะคำสอนพระเจ้า ดึงลงไปที่จิตใจกับกาย อย่าให้พากจากกันให้เป็นสัมพันธมิตรก็อยู่เสมอ ในการสะสมนั้น ให้เป็นผู้ชนะตนอยู่เป็นนี้ เมื่อชนะตนแล้วก็ไม่แคล้วจากสิ่งที่มุ่งหวัง ไม่แคล้วจากที่ ดีเลิศประเสริฐคือบุญกุศล มรรคผลธรรมวิเศษ ย่อมเกิดมีได้แก่ผู้มั่นใจใฝ่ใจ สะสมอยู่เป็นนิจ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองสีลังละคติ ศีลแปลว่ารักษากายวาจาใจเรียบร้อยดี ไม่มีโทษที่พึงขะนินทาพวกท่านทั้งหลาย มาบวชเป็นชีพราหมณ์วันนี้ ก็เพราะขึ้นอยู่กับหลักของศีล เป็นเครื่องประดับเป็นอาภรณ์สง่าสวยงาม คนที่มีศีลธรรมแล้ว เรียบร้อย ใบหน้าก็ดูก็สวยงามกิริยามารยาทก็เรียบร้อยพูดจาบางทีก็อ่อนโยนไม่กล้าแข็งเหมือนคนที่ทุศีลไม่มีศีลนั่นพูดจาบางทีเหมือนกันจะกัดกันทิ้ง นั่นแหละกิริยามารยาทก็กล้าแข็งไม่น่าสม นี่ศีล สีลังโลเกนุตตโลศีลเป็นเยี่ยมในโลก สีลังจันทนังตะคลังวะปิสีลังคันโทนุตตโล กลิ่นของศีลนั้นหัวหอมหวนทวนลมได้ ที่ใต้ทิศเหนือ หอมหวนซื่นใจอย่างนั้น นั่นแหละ ไม่เหมือนกลิ่นพฤกษาชาติต่างๆพฤกษาชาติต่างๆนั้นทวนลมไม่ได้จะรู้ว่าหอมหรือเหม็นนั้น ต้องไปอยู่ทางใต้ลมจึงจะรู้ได้ นี่แหละข้อสำคัญ จงมั่นใจน้อมเอาศีลธรรมคำสอนพระเจ้า ศีลห้าศีลแปดศีล10 227มาไว้เป็นเครื่องประดับ ประดับกายวาจาใจเรียบร้อย สง่าสวยงามงามเบื้องต้นคือกายเพราะศีลเป็นเครื่องประดับ งามท่ามกลางคือวาจา งามเบื้องปลายคือใจ นี่แหละกายวาจาใจเมื่อ เอาศีลธรรมมาเป็นเครื่องประดับแล้ว นั่นจะเป็นผู้สวยงามดีเลิศประเสริฐแท้ จงตั้งใจนึกใส่ใฝ่ฝันทุกวันคืนศีลของเรานี่ มัน มีอยู่หรือไม่ มันเศร้าหมองหรือผ่องใสก็ให้รู้กวดค้นดูทุกวันคืนเสมอ อย่าให้มันเศร้าหมอง ให้ศีลผ่องใสคือใจ นั่นแหละข้อสำคัญ ที่อานิสงส์ได้ผู้รักษาประพฤติปฏิบัติให้เรียบร้อยแล้วนั้น สีเลนะสุขติงยันติ พระพุทธเจ้าบอกอานิสงส์ดอก สีเลคือศีลสุขติงยันติ สุคติภพที่ดีเป็นที่ไปสวรรค์พรหมโลกนิพพาน อันนั้นแหละ ผู้มีศีลเป็นเครื่องประดับกายวาจาใจดีแล้วเป็นพรสง่าสวยงาม ไปสวรรค์ก็อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากทุกโทษภัยน้อยใหญ่ มามนุษย์ก็เป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืน เข้าสู่สังคมใดนั้น ก็ไม่มีสังคมใดรังเกียจเครียดซัง ตัวเองก็มั่นใจพอใจในศีลธรรมของตนที่รักษาประพฤติปฏิบัตินั้น นั่นแหละไม่เก้อเขิน ไม่กระทบกระทั่งยังใจให้สมองมีแต่สว่างสวยทั้งนั้นเพราะโทษไม่มี อันนี้จงยังศีลให้ถึงพร้อมกับใจนั้น เอามาเป็นเครื่องประดับดีเลิศประเสริฐแท้ สีเลนะโภคสัมปทา จะเป็นผู้มั่งคั่งโดยโภคทรัพย์ลาภยศสรรเสริญสุขน้อยใหญ่ ที่มนุษย์นาคคุดอินพรหมโลกสามก็เกิดขึ้นจากศีลถ้าขาดศีลแล้ว ก็ไม่มั่นคงสิ่งทั้งปวงนั้น นั่นแหละ จมวุ่นวายสิบหายวายป่วงหมดเสียสิ้น นี่ข้อสำคัญ เพราะศีลไม่มี นั่นแหละ สีเลนะนิพพุติงยันติ นานิพพุติงยันติดับเสีย ซึ่งอวิชชาตัณหา เป็นเครื่องก่อเกิดเอากำเนิดในโลกวัฏสงสารไม่มีวันจบสิ้นได้ นั่นให้หมดไปสิ้นไปเสียได้ไม่มีสิ่งใดที่ก่อเกิดนงเหนียวก็เกี่ยวนงเหนียวจิตใจให้ ฝังอยู่ในโลกในสงสาร มีแต่จะเฟื่องฟูเจริญไปทุกไปเสมอ นั่นแหละทุกวันคืนปีเดือน คล้ายๆกับว่าพระจันทร์ข้างขึ้น ผู้เจริญศีลธรรม พระจันทร์ข้างขึ้นเป็นอย่างไรไม่เต็มดวง นานไปสองค่ำสามค่ำก็แก่ขึ้นสี่ค่ำห้าค่ำแก่ขึ้น ถึง10 ค่ำก็แก่ขึ้น15 ค่ำเต็มดวงเลย มวลเร็ว แสงสว่างกระจ่างแจ้งรุ่งโรจน์ นี่แหละ การที่เราสะสมบุญคือศีล เป็นเครื่องประดับกายวาจาเราก็สะสมไปทีเล็กทีน้อย ไม่ขาดวรรคไม่ขาดตอน ไม่ขาดวันขาดคืน เอาชีวิตเป็นแดนคุณงามความดีนั้น ที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ เมื่อเราเห็นชอบประกอบธรรมทั้งหลาย เจริญอย่างนี้ นั่นแหละก็พลอยที่ เจริญเยือกเย็นเกิดขึ้นนี่ข้อสำคัญตัสมาสิรังเพราะเหตุนี้ เราท่านทั้งหลายจงสังรวมใน ศีลของตน ในกายวาจาใจเรียบร้อย เป็นผลเป็นบุญเป็นกุศลเป็นหลักเงาข้อมูลของกุศลธรรมทั้งปวง เป็นหลักแก้วของศาสนาพุทธศาสนาพุทธขึ้นอยู่ชื่อเสียงเรื่องนามดีเลิศเพราะศีล พระเนรเถนซีมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อไม่มีศีลเป็นเครื่องประดับแล้วก็ เป็นโมฆะมนุษย์ โมฆะพระเนรเถนสี ความคุณงามความดีไม่มีเพราะไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องประดับ นี่แหละ ฉะนั้นจงมั่นใจของตนให้มั่นอยู่ในศีลธรรมคำสอนพระเจ้า อย่าได้ประมาทน้อมมาเป็นอภรณ์สวยงามประดับกายวาจาใจอยู่ทุกเมื่อ นี่แหละมีสติระลึกได้ปัญญารอบรู้รู้รอบกวดค้นอยู่เสมอ มันจะเศร้าหมองหรือผ่องใสก็กวดค้น อย่าให้มันแปรปรวนวิบัติต่างๆจงสังรวมอย่างนั้นมันจึงจะดี เราทุกท่านปรารถนาอยากได้ดีนี้ทุกโทษภัยน้อยใหญ่ทั้งนั้น แต่แล้วก็จงทำดี จงรักษาความดี ที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ทานศีล อันนี้เป็นบ่อที่เกิดของบุญกุศล บุญคือความสุขกุศลคือความฉลาดได้แก่ปัญญาสติ เกิดขึ้นจากศีลทั้งนั้น อันนี้ข้อสำคัญ นี่แหละข้อที่สามภาวนานังพระเลตวา ภาวนาแปลว่านำออก นำออกจากทุกโทษไม่น้อยใหญ่ เดินภาวนา ก้าวขวาพุทโธก้าวซ้ายธัมโมก้าวขวาสังโฆเดินภาวนา แล้วก็ยืนภาวนาหายใจเข้าพุทออกโธเท่านั้น แล้วก็นั่งภาวนา หายใจเข้าพุทออกโธ นี่ภาวนานังเพตวานำออก จะนำออกจากทุกโทษน้อยใหญ่ ยังจิตใจให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวตามธาตุขันธ์จะเป็นอย่างไรของเรื่องธาตุขันธ์ ผู้ภาวนาเนี่ยเป็นผู้ไม่ตาย นั่นแหละตายแต่ร่างกายแก่แต่ร่างกายเจ็บแต่ร่างกาย ส่วนใจของผู้ภาวนาไม่ตาย นะไม่ตายไปตามธาตุขันธ์ผู้ภาวนาเป็นผู้ตัดกระแสวัฏสงสารอันยืนยาวข้าวไกลกว้างลึกให้หมดไปสิ้นไปได้ ผู้ภาวนาแปลว่าเป็นผู้ถางป่าจะไปพระนิพพานแล้วได้เร็วไม่เนินช้า นั่นแหละจะได้ประสบพบปะตั้งแต่สิ่งที่ ปรารถนาผู้ภาวนา น่าบำรุงจิตใจ ภาวนาแปลว่านำออกข้อหนึ่งข้อสอง เป็นบ่อที่เกิดของโลกิยะบุญกุศล ข้อสามเป็นบ่อที่เกิดของโลกุตระกุศล ข้อที่สี่เป็นบ่อที่เกิดของโลกิยะปัญญา ข้อที่ห้าเป็นบ่อที่เกิดของโลกุตระปัญญา อันนี้ เป็นบ่อที่เกิดมีห้าข้ออานิสงส์ผลการภาวนานั้นอันนี้ควรอบรมไว้ อย่าได้ขาดอย่าแคล้วคลาดจากสิ่งที่ปรารถนา เนี่ยภาวนานังภาวนำออกเอกโจสักขังคสติ เอกโจโมกขังคสติข้ามล่วงเสียซึ่งชาติกันดารสลากันดารพยาธิกันดารมรกันดารนิสังสังเป็นนิสัยเป็นปัจจัยในพานต่อไปเบื้องหน้า นี่แหละครั้งพุทธกาลมีภิกษุสงฆ์องค์เจ้า500 องค์บวช จากสำนักพุทธเจ้าแล้ว พระเจ้าก็เทศโปรดทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้ แล้วก็พากันลาพระเจ้าเข้าสู่ป่าเขาลำเนาไพร ไปเห็นบึงใหญ่อยู่กลางดงกลางป่า แล้วก็ทำลาน จะตามฝั่งบึงนั่นฝั่งหนองใหญ่ ทีนี้นกเจ้านกยางมันก็หลาย งอยควันไม่จะกินปลานั่น พระทั้งหลายเดิน จงกรมภาวนาเนี่ยล่ะ แล้วก็ยืนภาวนานั่งสมาธิ ที่นี่ มั่นคงแล้ว ตอนนั้นก็บริกรรมนกเจ้านกเจ้ากินปลา นกเจ้ากินปลา นกเจ้ากินปลาเท่านั้นแหละ เรื่องภาวนานะ เนี่ย ที่นี่ก็ เดินวิปัสสนาไปอีก ปลายีน้ำแสนลึกกว้างใสเย็นดี แต่แล้วทำไมหนอจึงมาตายให้ปลากิน นี่แหละ เดินวิปัสสนาค้นคว้า ปัญญาก็สอดส่องเข้าไปอีกว่า โอ้นอกบ้านในบ้านนอกเมืองในเมืองใต้น้ำบนบก ใต้ดินบนอากาศเกิดขึ้นแล้วแก่เก็บตายไปพ้นตายแน่ ไม่เร็วก็ทราบไม่ทราบก็เร็วเท่านั้น จะสงสัยอะไร นั่นแหละว่าตัด ของวัฏทุกข์ความสงสัยรูปคำนั้นศิลปตาประมาท ขาดจากใจ ที่นี่ นกเจ้าจะกินปลา ก็ เพราะอยาก นั่นแหละ เพราะความอยาก กินปลาเป็นอาหาร นั่นแหละที่นี่นกเจ้ากินปลา ปลาจะตายเพราะนกเจ้ากิน นั่นแหละ สิ้นไม่ได้กินหนังไม่ได้นั่งกระดูกแขนคอนกเจ้า นกเจ้า ได้แก่ร่างกายส่วนใจนั่น ส่วนใจมาพึ่งพิงอาศัยกับกาย สิ้นไม่กินหนังไม่ได้นั่งกระดูกแขนคอได้แก่กรรม แขนคอใจนกเจ้านั่น นี่แหละร่างกายเป็นคนกินปลาเนี่ย เป็นบาปหยาบช้า บาปนั่นเข้ามาหลบลงกับใจนกเจ้านั่นแหละ ตอนนั้นก็นกเจ้ากินปลา นกเจ้ากินปลาบริกรรมนะ พุทโธธัมโมสังโฆหรอกนกเจ้ากินปลา นกเจ้ากินปลาปลาก็ลอยมาตามเยี่ยมอย่างของปลาหากินนั่น ก็พอดีนกเจ้าสวบ เอาปลาเลย พอสวบได้เท่านั้น ปลาก็เรียนลุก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 นะ กลัวตาย ทีนี้ก็พุทโธตายธัมโมตายสังโฆตาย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  นกเจ้าคืนกินปลาริบเข้าท้องตาย ตายเลย ความสะทกสะท้านหวาดหวั่นต่อความตาย นั่นแหละ ใจก็สังเวชรวมเพิบลงสู่อุปาจารสมาธิธรรม มั่นคงแน่นแฟ้น แล้วก็มาพิจารณาสัจจะเกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายทุกข์มีแต่ตายกับตายเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีสิ่งใดแคล้วคลาดหนีจากตายได้ นั่นแหละก็เบื่อหน่ายภพชาติสังขารอะไรเนาะเป็นเหตุเป็นปัจจัย จึงมาได้ภพชาติสังขารเป็นของตายตัณหา กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหานี่เป็นตัวเหตุเป็นเครื่องรอรัด ผูกมัดดวงจิตไว้ อวิชชาความมืดมนอนธการให้หลงภพหลงชาติหลงสังขาร นั่นแหละสองอย่างนี้เป็นเครื่องนำดวงจิตไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ เป็นกระแสสมบัติของวัฏสงสาร ผูกมัดลึงรัดดวงจิตของสัตว์ไว้ ให้ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ไม่วันจบสิ้นได้อันนี้ดอก ปัญญาวิปัสสนาเกิดขึ้นก็ถอน ตัณหาสามขาดจากใจ ถอนอวิชชาขาดจากใจถอนสังโยชน์10นับตั้งแต่สังฆทิฏฐิวิกิกิสะศีลปัสมาขึ้นไป กามสันทะไพบาทขาดจากใจด้วยปัญญา รูปปราคะอรูปปราคะถอนได้หมดมานะอุทธัจจาวิชาตัณหาหมด ไม่มีสิ่งใดเหลือเศษได้ด้วยปัญญาวิปัสสนานั้น นั่นแหละเมื่อถอนหมดแล้วใจนั้น วิรโสปราศจากทุเรเคียงสมองเขโมเป็นสุขเกษมราชภัยไกลจากสงสาร นี่แหละเป็นเอกันตะบรมสุขเป็นสุขเลิศ ไม่มีเกิดไม่มีดับ อันนี้แหละ ทุกท่าน จงทำความพอใจ ในการเจริญมรรค ทานมรรคศีลมรรคสมาธิมรรคปัญญามรรค ภาวนามรรคมรรคเป็นเครื่องส่งเจริญให้พร้อมแล้ว นำจิตเข้าสู่ความสงบได้ เมื่อนำเข้าสู่ความสงบได้ ปัญญาวิปัสสนาแสงสว่างกระจ่างแจ้งรุ่งโรจน์เกิดขึ้น และจะเห็นว่าสิ่งใดหนอควรเอาหรือไม่ควรเอา สิ่งไม่ควรก็เอาก็สละ คือกิเลสตัวซาลมกและกำนั้นสละทิ้งด้วยปัญญา นั่นแหละสิ่งใดควรเอาได้แก่บุญกุศลมรรคผลธรรมวิเศษอันนั้นเป็นของควรเอาแท้ เมื่อเอามาฝังที่ใจใจนั้นก็เป็นปราชญ์ฉลาดรู้ดี นี้สงสารมีพระนิพพานเป็นเหตุไปได้ จึงว่าสุวิสาโนภวังโหเต ผู้มีปัญญาดี สติปัญญาฉลาดดีใครนะทำเจริญธรรมแล้วจะได้ประสบพบปะตั้งแต่สิ่งที่น่าปรารถนา นั่นแหละเป็นของเยี่ยมเลิศประเสริฐแท้ฉะนั้นจงควรเจริญ ปัญญา นัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเอิญ ด้วยปัญญาไม่มีอันนี้ข้อสำคัญจงพากันสะสมไว้ ทานศีลภาวนาทั้งสามนี้ เป็นกัลยาณวัตรกัลยาณธรรมเป็นธรรมนิเลิศประเสริฐแท้ เป็นบ่อที่เกิดของบุญกุศลมรรคผลธรรมวิเศษมนุษย์สมบัติสวรรค์ที่เป็นมนุษย์สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติและคุณสารสมบัติในนั้นก็เป็นของนิเลิศประเสริฐแท้เกิดขึ้นจากบุญกุศลทั้งนั้น เมื่อมีกุศลแล้วก็พร้อมมูลบุญสุขทุกอย่าง ที่จะให้สำเร็จความมุ่งหวังนั้นนี่ข้อสำคัญมันหมายฉะนั้นทุกท่านไม่ได้ยินได้ฟังแล้ว จงโอปนายโกไข่ธรรมะธรรมะกโมภวังโหติ ผู้ใครในธรรมเป็นผู้เจริญ เจริญภพเจริญชาติเจริญวาดเจริญประเวณี เจริญสตรีบุรุษผลสุดท้ายก็กล่าวล่วงพ้นเสียซึ่งวัฏทุกข์ไปถึงปรมาตทุกข์คือพระนิพพานเป็นแต่แล้วฉะนั้นทุกท่านทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วได้สละเคหสถานบ้านซองมาบวชเป็นชีพราหมณ์ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญ มาบวชเป็นพระเณรเถรสี่ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสก็แล้วจงทำความยินดีปีติเอิบอิ่มร่าเริงบันเทิง ในวิบากของกรรมดีกระทำณแต่เมื่อวานถึงวันนี้ อันนี้เป็นสมบัติของเราแท้ นอกนั้นไม่มีดอกปลายทางสีสังขารก็เหมือนวันนี้แหละ นั่นแหละ ไม่ได้อะไรหรอกเป็นของกลางโลกทอดทิ้งไว้หมดเสียสิ้น ทางภายในภายนอกนั่นแหละเห็นเพียงแค่นั้น อย่าเห็นว่าเป็นของเขาของเราแน่นอน นั่นแหละไม่ได้อะไรหรอกได้ก็ได้ตนตั้งแต่เมื่อมีชีวิตเท่านั้นสะสมบุญเกิดขึ้นในตนทุกเมื่อทานศีลภาวนา อันนี้เป็นบ่อนฐานที่ เกิดบุญเกิดกุศลคุณงามความดีฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว จงโอปนัยโกนำใจใครธรรมะ นำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอารมณ์จิตใจของตนตรงต่อหลักธรรมะต่อจากนั้นไปก็จะเป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์พูนสุขในศาสนาธรรมะคำสอนพระเจ้าทุกเทวราตรีการ นัยยะดังรับประทานวิสัชนามา ก็สมควรแก่กาลเวลาขอยุติการไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีได้ประกาศนี้พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอเดชานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงมาเป็นปฏิภาณนุบายบำบัดเสียสมุปตวันตรายทั้งหลายทั้งปวงของพระท่านทั้งหลาย ผู้ใครในธรรมละเคหสถานบ้านซ่องมาบวชเป็นชีพรามบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญก็ขอจง บันดาลให้รับความสุขความเจริญงอกงามไพบุญ ในศาสนาธรรมคำสอนพระเจ้าทุกชีวราติการเทินเอวังก็มีด้วยประกาศนีแล